พุทธโพโพธิญาณ อีกครั้งหนึ่งต่อหน้าพระอุปคุต
อะไรพี่ติ๋มเนี่ย
ก็เลยวันนี้ตัวพญามารจริงๆนั้น
พี่ติ๋ม
ไม่รุนแรง
แค่นี้ยัง
ไม่มาทำร้ายเราหรอกเหลือแต่ลูกศิษย์
มีปัจจัยอิหยังอิหยังแล้วทำบุญทำบุญ
เหลือแต่กองคนสิบกองคน
บ้าปะ
กองคนที่หนึ่งคือกามนั่นลูกศิษย์พญามารกามาเตปฐมาเสนาทุติยารติวุจติตติยากุปิปา
ไม่อยากนอน
เฮ้ยสวย
สาติจตุเทตัณหาปวุจติปัญจมังทินนิทันเตชัตถาปีรูปวุจติเล่ามาเบิดสิบกองคน
ตีระฆังไหมอะไร โอ้ยพี่น้อง
เขาเห็นเขามานั่งอยู่นี่เขาบอกว่ากองคนที่หนึ่งของเราคือกาม
คอยว่าเลย
คอยเสียให้เจ้าขี้ข้านเด้อมันว่า
จับอันนี้จับตัวนี้
กามะนี่แปลว่าใกล้
ว้า
อยากตามใจตนเองตามอารมณ์ที่ตนเองเคยชื่นชอบรูปเสียงกลิ่นรสเจ้าอย่าเฮ็ดคือหลายมานั่งซับลาคอยสิปราบเจ้าโดยกองคนที่หนึ่งมันว่า
ว สวัสดีครับ
กามาเตปฐมาเสนากองคนที่หนึ่งของฉันคือความพอใจตามใจอยาก
โอน โอนครับ
มีเพื่อนด้วย
คอยสิเฮ็ดให้เจ้าขี้ข้านเด้อมันว่าเจ้าสิเก่งทาง
งามบ่พี่ติ๋ม
งามงาม
ใด ตีละครั้งก็จะให้เจ้านอนอ่องฟองอยู่ในมุงถ้าคอยยองไปน้ำหมู ข้าสังกะลีเลียออกไปทางน้ำห้อนเป็นก้อนหมูเด้อเป็นบ่า ไปเจ้ามาเป็นโบ
สีม่วงงาม
กองคนที่หนึ่งของมัน ทีนี้ถ้ากองคนที่หนึ่งใช้ไม่ได้ลูกศิษย์มันมีอีก ทุติยาละ
น้ำดื่มของข้าพเจ้า
กองคนที่สอง
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ลูกศิษย์กองคนที่สองของฉันคือความ
ขอบูชาพระพุทธ
เมื่อกี้เอาความ
โอ้
ขอ
พอใจ
มันงามพี่ติ๋ม
บูชาพระธรรม
ทีนี้เอาความไม่พอใจ
มันไปเรื่อยๆเลย
ขอบูชาพระสงฆ์
สิ เบิ่งจังได
งาม
นี่ล่ะ
บ่เป็นตะเบิงเป็นตะ
ขอบูชาท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ยสุดยอด
มันงามเนาะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็บอกเขาตีคอยจะสิเฮ็ดให้แสน
จิตใจจำนง
สวัสดีครับพี่น้อง
หนึ่งล้านหนึ่งเด้อมันจึงเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
อลังการมากเลย
เฮ้ย หาเงินมาให้เป็นกึ่งบ่เอาอย่างว่าตลาด
บ่าวเป้ก็ไหว้พระไปที่เอ็มห้อยแล้วเมื่อกี้
ขอให้มันเข้าถึงตรงนี้เถอะ วันนี้
วัดนี้วัดแบบเขาเจ้ามา
พ่อใหญ่การวิทยาไม่มา
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเป็นบ่อนท่องเที่ยวเฮ็ดบุญ
เพิ่นนั้นมานั่งสมาธิวันนั้นครบหลายปี
บ่แม่นงานเด้อเขาเจ้าประดับประดาเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง
ยังไม่เคยพบความสงบ เมื่อบนบ้านผมไปสงบอยู่บ้าน
โอ้ย
เอออาจารย์บอกให้ขี้ข้านกันนั่งดูกันนั่งแต่ตื่นขึ้นมากับนั่งไปนั่งเฝ้าหดเขา
ลมเย็นขนาด พี่ดิม บ่เข้ามาเบิ่งของบ่
เมียไปตำเขาอยู่ตารางเจ้าของไปนั่งเฝ้าหดเขา
ไป
คันตะวัน
นั่งสมาธิผิงไฟเบาๆก็เกิดสงบมันไม่หอ
เอาปลอมเนื้อเนี่ย คิดละแท้
ดิ่งลงไปเงียบ
ภาษาอันตี
โอ้ย เนี่ยก็เอิ้นกันมาเฮาเฮาไฟคือบลูกว่าซั่น ไฟคือบลูกมันสิทันจังนั้นบ่เอ้ยเพิ่นอยู่ในสมาธิ
ฟังได้ เขาเอาพิษตัวนี้จ้ะ
ไฟก็หมอดบาดนี้ เฮ้ยเราอยู่จังไดเรานอนรับฟ้าหมอเขาเลยบ่เลยบอกว่าอย่าเลยอยู่ด้วยกันไปเราล่าเล่าดีๆ
เข้าพิษพี่น้อง
มันไม่ได้ซื้อเพราะว่า มันเสียดายเลยครับ พระโพธิกะของอาตมา
ตีอันเดียวเลยตีตั้ง คู่เลยเหรอ
ได้คนละเอง มันเฮียที่มันเสียดาย
แน่แน่นี่แน่นี่
พี่ติ๋มมา
ได้บ่ เปิดไมค์ เห็นบ่
ปี
อ่า
ตีละครังกันเด้ออ่ะตีข้องตีข้องว่าพี่
ที่นี่ เมื่อปฏิบัติไปเนี่ยเราจะพบความสุขอย่างนี้จะรู้เอง จึงว่าสมาธินี้มีความสุข ในปัจจุบันและมีความสุขเป็นนิจตลอดต่อไป รู้ได้เฉพาะตัว
มีแต่โซกมีแต่ลาภมีแต่ไซเด้อเจ้าโคยลอยเบอร์ เฮงเฮงปังปังล่ำล่ำรวยรวย
ปัญญาชาติฝึกไม่อาศัยมีสิ่งของที่จะทำสมาธินี้คนเลวๆเสพไม่ได้ จริงจริงจัง กัลยาณสมาธิ ปัจจตันเวทิยะ รู้ได้ คนเลวๆเสพไม่ได้ภาพอย่างนี้
อาเจจะพาพี่เป้ไปทางไหน ตอนนี้ก็มาวัดที่สองนะครับ อันนี้มันเป็นคำสะโนด ไป เดินแล้ว วันนี้ได้เด็กมาด้วย พี่เต้มา อาเจ อาเจพาพี่เป้ไปคำสะโนดนะ วัดป่ากุดสมิง โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้นี่อุ้มเพิ่นเนี่ยมันนี่ให้ยากอีก เพิ่นพาพี่เป้ไปพี่ติ๋มมาเบิ้ง พูดเทินเด้อเฮ้อ บรรยากาศดี ธรรมศาสตร์ อาเจอาเจพาพี่เป้ไปเหรอ เออเออ โอ้ โอ้วัยรุ่นตอนนี้ โอ้ ไปเดินเดิน พี่เตี้ย เออ หอดแล้วบอ หอดแล้วบอ เมืองพระคุณหน้ามันก็พูดจักพาไป หอดแล้วบอ อาเจ มาเข้ามาเข้ามาเข้าพี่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 เจ เอาเอาเอาตามต้นไม้เอา ถึงแล้วไหม ถึงแล้วเหรอ อาเจถึงแล้ว หยุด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  หยุด หยุดพอแล้วพอแล้ว หยุดหยุด no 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 แต่ น้ำน้ำมันจะชอบ เฮ้ยมันจะจับจะจับมันมันนอนมันนอนมันนอน อือขึ้นเลย อย่า จะจับ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย คำสนอน พี่เตรียมจับเบิง
เพิ่นบ่ให้ขี่รถประมาทเฮาก็อยากจับอยู่เย็น
มันเป็นไพ่นะ บ่ เย็นบ่
บ่
เอาพี่ติโอ้คิดว่ากระเป๋าพี่ โอ้สงบดี ให้พี่ติ้มลงไปพุ่น ได้ อาจับอ่ะจับดิล่ะ เออ โอ้ โอ้โอ้สะใส่กันอีกวัดนี่นะ เออ <laughs> นี่ ปะปะเจ เจ เอาเอาเอา
ไม่สิที่ไอ้ที่ ยาไม่ยังเลยพ่อนะ
เมื่อกี้มันจบ
ครับ พี่สวัสดีครับ
แม่ตุ้ยมาแล้วแม่ โอ้โห แดดคัก มาได้พี่น้องมา ไหว้พระด้วยกัน ยังอะเจเห็นนำมันได้สิจกบอลนั่น <laughs> แบบงาม ตรงนี้มีน้ำ น้องป่า น้องปลา มาทึกวอนครับ กลับบ้านเราทุกคน พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปเบิร์ดมือ สายเลาะตัวนี้
ไปทั้งวั
บายบายทุกคน
น